ตอนนี้ก็สิพ่อผู้ใหญ่บ้านจุฬาภรณ์ได้มาเกรดดิน เพื่อจะปรับปรุงอ่างปลาหน้าศาลาการเปรียญวัดสุเนตชัชวาลย์ของเฮา ก็บูรณะใหม่ เพื่อความสวยงามเฮาก็ต้องบูรณะใหม่ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นการปรับภูมิทัศน์หน้าศาลาการเปรียญของเฮา ให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้น คือรถพ่อผู้ใหญ่จุฬาภรณ์ได้มาซอยเกรดดิน เพื่อจะถมบางส่วน มันเลิกเกินไป ย้านลูกหลานมาเล่นน้ำ มาเบิ่งปลา หาเทื่อตกก็สิเกิดอันตราย ก็เลยสิปรับให้ตื้นกว่าเก่า แล้วก็เพื่อการรักษา ดูแลรักษาง่าย